สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Rivals กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คราวนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Fighting Pit นะฮะ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะฮะเราอยู่กับคุณจาวิชิโต้นะฮะ เล่นเป็น Commander เอ่อแจ็คสันนะฮะ อยู่ในลีกไทบีเรียม สิบแปด นะครับผม สู้กับคุณ เอ็ม ดี เอส หนึ่ง นะ อยู่ในลีกไทบีเรียม สิบสอง เล่นเป็น Commander Seth นะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะ ตอนนี้เราก็กลับมาดู gdi ปะทะกับ nod กันอีกครั้งหนึ่งนะ คู่รักคู่แค้นกันตั้งแต่ภาคแรกนะฮะ <laughs> แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงสีประจำกองทัพนิดหน่อยนะ ซึ่งตรงนี้โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็เปิดด้วยหน่วยไรเฟิลนะ เอามายิงทหารพ่นไฟนะครับผม บึ้มไปแล้วแต่ว่าทหารพ่นไฟ โอ้โห หนึ่ง squad นี่สามารถจัดการ Rifleman ได้สอง squad นะเออ อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับ แต่ฝั่งสีน้ำเงินนี่ไม่ไหวนะ ต้องเล่นโรงรถนะครับ จังหวะนี้ ส่ง Rhino เข้ามายิงทหารเรียบร้อย ตอนนี้ฝั่งสีแดงเปิดโรงรถเปิดเป็นมอไซค์มาด้วยนะ รู้สึกว่านี้น่าจะเป็น skin Arctic มั้ง skin สีขาวนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ฝั่งสีแดงกำลังจะได้เปรียบกำลังจะได้ยิงนิวเคลียร์นะโอ้ยทหารพ่นไฟเข้ามา ฝั่งสีน้ำเงินเข้าไปสกัดไม่ทันนะครับผมเรียบร้อยครับผมไปแล้วนะ ลูกแรก ฝั่งสีน้ำเงินโดนไปก่อนนะจังหวะนี้ ฝั่งสีแดงอ้าวเล่นรถถังล่องหนด้วยนะ Stealth Tank แต่ว่า Stealth Tank นี่มันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะถูกตรวจจับได้นะ ถ้าหากว่าเข้าไปใกล้ๆ unit ทหารราบนะ อย่างนี้นะ ตรวจจับก็คือความความสามารถในการล่องหนเนี่ยจะถูกทำลายไปนะ ถ้าพูดง่ายๆนะ มันจะเปิดเผยตัวตนนะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ก็เล่นรถถัง Predator นะ รถถังหนักนะครับ หนักจริงๆนะ ยิงไปลูกนึงนี่คือ damage เข้าเยอะมากนะ ตรงนี้ฝั่งสีแดงตอบโต้ด้วยการเล่น Tick Tank นะครับผม Tick Tank ยิงเอ่อ Predator บึ้มไปแล้วนะ จังหวะนี้ Tick Tank ย้ายตำแหน่งไม่ทันนะครับ มุดดินไม่ทันนะ โอ้โห แต่ว่าหน่วย missile นี่ก็โดนเผาไปแล้วเรียบร้อยนะ จังหวะนี้ว่ายังไงฮะ ฝั่งสีแดงออกหน่วยพ่นไฟมาอีกแล้วนะ แต่ว่าเจอกับ Rhino มันสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะ จังหวะนี้ โอ้โห อ่ะ ใช้ความสามารถพิเศษนะของ Commander Set นะฮะ ก็คือ Report นะครับ ปล่อยทหารพ่นไฟออกมานะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงกำลังจะได้ยิงนิวเคลียร์นะครับ สีน้ำเงินเข้ามาสกัดไว้ได้ทันนะ จังหวะนี้เป็นไงครับ ฝั่งสีแดงส่งรถถังล่องหนเข้ามายิงเรียบร้อยฮะ Unit Enhance นะครับผม โอ้โห ยิงรถถังล่องหนบึ้มไปแล้วนะ Predator อย่างเดือดเลยฮะ นิวเคลียร์ลูกที่สองฝั่งสีน้ำเงินยังไม่ได้ยิงนะฮะ เกือบเกือบจะได้ยิงแล้วนะ จังหวะเมื่อกี้ แต่ว่าฝั่งสีแดงนี่มี unit เคลื่อนที่ไวอย่างมอไซค์อยู่นะ พอสกัดได้นะครับ แล้วสุดท้ายฝั่งสีน้ำเงินก็ได้ยิงอยู่ดีนะ ไปแล้วนะครับผม โอ้โห ฝั่งสีแดงก็โดนไปนะ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างโดนกันไปคนละลูกแล้วนะ อ่า แล้วยังไงครับจังหวะนี้ อื้อหือ แล้ว Predator เนี่ยพอได้ skill เอ่อ Heroic Charge นะ มันจะเคลื่อนที่ไวขึ้นนะ อย่างมากเลยนะ เออเรียกได้ว่า พลิกเกมจากหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยก็ว่าได้นะอ่ะ แต่ยังไงก็ตามนะฝั่งสีแดงส่งทิกแทงมามุดดินที่บริเวณด้านล่างของ map นะ คุมโซนไว้นะครับอ่ะย้ายตำแหน่งก่อนครับจังหวะนี้ยังไงยังไงครับเจอ Predator อ่ะฝั่งสีแดงมุดดินเรียบร้อยครับผมอือหือโอ้จัดการ Predator กับเอ่อ Rhino ไปได้นะ อ่ะ จังหวะนี้ผมว่าต้องเอามอไซค์ออกแล้วเอาหน่วยพ่นไฟเข้าไปแทนนะจังหวะนี้เอ้าแล้วมี Razorback บินเข้ามาด้วยนะ เรียบร้อยสิครับทหารพ่นไฟไม่น่ารอดนะฮะ อ่ะเรียกทหารพ่นไฟขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะฝั่งสีแดงอ่า ยังไงครับรถถังล่องหนเข้าไปยิง เครื่องบินต้องยิง Razorback แล้วผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่น่าจะแก้เกมได้ด้วย Razorback ละมั้งนะจังหวะนี้ แต่ทีนี้เนี่ยยังไงครับต้องคุมแพลตฟอร์มนะครับผมฝั่งสีแดงเป็นฝ่ายที่ได้ยิงออกไปจนได้นะฮะในที่สุดนะครับ โอ้โหหลังจากที่ยื้อยุดฉุดกระชากกันมาอย่างยาวนานนะ ทำให้ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ เอ็ม ดี เอส หนึ่ง ฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ